ตกลงว่าวันนี้ ประเทศจะเดินไปในทิศทางไหน อะไรคือเป้าหมาย อะไรคือปัญหา อะไรคือวิธีการ อะไรคือวิธีการวัดผล นะครับไม่มีเลยครับว่างเปล่าครับมีแต่ความฝัน ใช่ป่ะเอาคุณไปฟังดูก็ได้นะหลังจากคุณฟังผมจบนะคุณลองไปหาข่าวดูว่าไอ้ที่ผมพูดจริงหรือเปล่าว่าวันนี้ที่เขาพูดมานะ หนึ่ง ไม่รู้เลยว่าเป้าหมายของประเทศนี้คืออะไร และจะไปถึง เป้าหมายนั้นได้อย่างไร ด้วยงบประมาณเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ อะไรคือปัญหาและอุปสรรค จะมีการติดตามและประเมินผลอย่างไร จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ไม่มีเลย ใช่ไหมก็บอกแล้วว่าคนแม่งไม่เป็นงาน คุณลองดูนะใครที่ทำงานอยู่บริษัทหรือองค์กรเนี่ย เอกชนนะไม่ใช่ราชการนะเพราะระบบราชการไม่เคยมีการวางเป้าหมายอยู่แล้ว ข้าราชการก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีวาระก็ทำไปเรื่อยนะเป้าหมายคือ60เกษียณ แต่เอกชนมันไม่ใช่นะ ทำไม่ได้เขาก็เลิกจ้าง ไม่มีความผิดก็เลิกจ้างได้นะแต่ข้าราชการ ถ้าไม่มีความผิดก็ทำไปเรื่อยๆเพียงแต่อาจจะไม่เจริญเติบโต นะถ้ายิ่งไม่มีเส้นนี่ก็ไม่ต้องพูดถึง แล้วก็เป้าหมายคือเกษียณอายุตอน60แล้วก็ไปนอนแดกบำนาญไป ก็มีแค่นี้เอง คุณลองดูดิว่าถ้าใครทำงานบริษัทองค์กรอยู่นะคุณจะเห็นว่าเวลาบริษัทแถลงนโยบาย ใช่ไหมครับแล้วก็พูดถึงแผนงานแต่ละปีใช่ไหมครับ จริงไหมครับ ทุกบริษัททุกองค์กรนะครับ จะต้องมีแผนใช่ไหมครับ จะต้องมีเป้าหมายในปีต่อไปใช่ไหมครับ จะต้องมี ทั้ง business plan ใช่ไหมครับต้องมีทั้ง action plan ด้วยนะ คือมีแผนแล้วแต่ต้องมีแผนงานในการปฏิบัติด้วย แผนที่พูดถึงนะครับพูดถึงเป้าหมายวิธีการปัญหาวิเคราะห์ออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ได้ข้อสรุป จากนั้น เพื่อจะให้เป็นไปตามแผนก็ต้องมี action plan ใช่ไหมครับ แนวทางในการปฏิบัติ พอการปฏิบัติแล้วจะมีอะไรครับต้องมีการประเมินผลใช่ไหมครับ ต้องมีการวัดผลเป็นระยะระยะไม่ว่าจะเป็นรายเดือนรายไตรมาสรายครึ่งปี นะครับใช่ไหม เห็นไหมครับว่าวิธีการทำงานขององค์กรเอกชนนี่ มันมีความ ชัดเจน แล้วสามารถคาดเดาได้ ว่าบริษัทจะสู่เป้าหมายหรือไม่บางทีเราดูจากแผนนี่เราก็รู้แล้วว่า ผู้บริหารเราเก่งหรือไม่เก่ง โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีมากแค่ไหนใช่ไหมครับ ผม เคยอยู่ในบทบาทตรงนั้นเนี่ย บางทีเขียนแผนธุรกิจ นะกว่าจะได้รับอนุมัตินี่แก้แล้วแก้อีกนะ พอเสนอไปแล้วไม่ผ่านครับ เอาจริงเสนอ present แผนไปแล้วนะบอร์ดไม่ผ่านให้นะเอ้ย รู้สึกว่าบางอย่างเป็นไปไม่ได้บางอย่างใช้งบประมาณเป้าหมายต่ำไปบ้างกำไรต่ำไปบ้างค่าใช้จ่ายสูงไปบ้างก็จะแก้สารพัดก็เหมือนกับที่รัฐบาลอภิปรายงบประมาณนั่นแหละครับ นะแล้วหลังจากที่เสนอแผนไปเนี่ย ผู้บริหารคณะกรรมการบริษัทดูแล้วเฮ้ยแม่งใช้ได้ เขาจึงอนุมัติแผนให้นะ ไม่ใช่ว่าจะเขียนกันมั่วซั่วนะฉะนั้นในการทำงานขององค์กรเอกชนนี่ถ้าคุณไม่เจ๋งจริงนี่โอกาสที่จะขึ้นมายืนเบอร์หนึ่งขององค์กรนี่เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้คุณเห็นไหมว่าคนที่มาเป็นนายกเป็นผู้นำประเทศเราเนี่ย ความรู้แม่ง เหมือนเด็กจบใหม่เอาแค่นี้นะ ไม่มีอะไรเลยนี่สิ่งที่ผมพูดเห็นไหมครับ วันนี้นี่ผมพูดขึ้นมาเนี่ยในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านนอกสภานะ ผมอยากให้ทีมงานของรัฐบาลเนี่ยฟังด้วยว่าผมพูดเนี่ยจริงหรือเปล่า ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยพวกคุณได้ทำกันหรือเปล่า มันสิ่งที่ใช่หรือเปล่าหรือผมมั่ว ผมไม่กลัวเลยพูดออกสื่อว่าเนี่ยมี digital footprint กระจายคลิปผมไปทั่วประเทศไทยเนี่ย ผมไม่เคยกลัวเลยนะว่าเอ้ย ว่าจะมีทีมเศรษฐกิจคนไหนมาเถียงเอ้ยสิ่งที่มาพูดมันมีความเป็นจริงเนี่ย ผมก็อยากจะเจอเหมือนกัน ว่าใคร ที่จะกล้าเสนอหน้ามาปะทะกับฝ่ายค้านนอกสภาอย่างผม ดังนั้นวันนี้นะผมรู้สึกเจ็บปวดมากเลยกับการที่ บรรดาสสในสภา แล้วก็วุฒิสมาชิก ยกมือให้คนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย คือพวกมึงแม่งห่วยแตกทั้งคณะเอาแค่นี้กัน พวกมึงเห็นประเทศเป็นอะไรครับเป็นของเล่นเหรอเป็นเวทีฝึกงานให้เด็กเหรอ สิ่งที่ผมพูดอะคุณว่ามีหลักการหรือเปล่าครับ แล้ววันนี้คุณดูที่นายกแถลงนโยบายแถลงผลงานเนี่ยครับ ฟังยังไงมันก็เป็นเรื่องของการแถลงนโยบายอีกรอบนึง มีแต่เรื่องเพ้อฝันเพ้อเจ้อจับใจไม่ได้เลย แล้วมึงจะพาพวกกูไปรอดไหมวะเนี่ย พวกมึงนี่โคตรดูถูกประชาชนเลยวะมึงคิดว่าคนประชาชนคนไทยมันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ใช่ไหมครับ วันนี้นะ ผมจะยกตัวอย่างให้กันนะ วันนี้ผมอยากรู้ว่าเป้าหมายของประเทศไทยคืออะไร ผมเชื่อว่านายกตอบไม่ได้ ปัญหาของประเทศอะไร อยู่ตรงไหน นายกก็ตอบไม่ได้ เมื่อคุณไม่รู้เป้าหมาย คุณไม่รู้ปัญหาแล้วคุณจะพาเราไปไหน เห็นไหม นี่ ใช่ไหมวันนี้ผมเลยงงมากเลยว่าการที่คุณเอาเด็ก ที่ไม่มีประสบการณ์ มาเป็นผู้นำประเทศ มารับผิดชอบชะตาชีวิตของคน60 กว่าล้านคนนี่นะ พวกมึงใช้ส้นตีนอะไรคิดกัน หรือพวกมึงไม่เป็นทาสพ่อมันหมดเลย มึงถึงยอมทำในสิ่งที่กูเชื่อว่าเลวร้ายที่สุดเลยนะเนี่ย วันนี้นักวิชาการมากมายที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยพวกคุณตอบคำถามไม่ได้เลยแม้แต่ข้อเดียวอ่ะ ไอ้พวกที่มาอวยมาแบกนี่ก็พวกกะเลกะลาด อวยกันไส้แตกไส้แตนนะไม่มีอะไรเลย แต่คนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยสุจริตใจเนี่ยคุณตอบคำถามเขาไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว แล้ววันนี้ประเทศเรามันจะไปรอดไหมวะเนี่ย เศรษฐกิจถาโถม ใช่ไหม วันนี้นะครับ พรรคการเมืองในประเทศนี้นะ มันไม่ได้มีพรรคไหนที่เป็นพรรคของตัวแทนประชาชนจริงๆนะ มันมีแต่พรรคประจำตระกูล จังหวัดสุพรรณใช่ไหมก็มีพรรคประจำตระกูลอะไรคุณก็รู้ใช่ไหม ใครเป็นเจ้าของคุณก็รู้ใช่ไหม พอสืบทอดตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูกใช่ไหม แต่ละจังหวัด ก็มีพรรค ส่วนสมาชิกลูกพรรคก็เหมือนพนักงานพรรค ไม่มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้า ไม่มีความสามารถกันหรืออย่างไร หรือจะต้องมีหน้าที่เป็นทาส คอยแบกเสลี่ยงให้ลูกท่านหลานเธอขึ้นมาเป็นใหญ่ แล้วพวกคุณก็รับใช้กันจนตายตั้งแต่พ่อยันลูกเลยเหรอ พวกคุณเล่นการเมืองกันเพื่ออะไรครับ เพื่อจะมาแบกเสลี่ยงเหรอครับ พวกคุณไม่เคยรู้สึกละอายใจเหรอ คุณไม่เคยรู้สึกถึงการเสียศักดิ์ศรีบ้างนะครับ ว่าคุณแก่หัวงอกเล่นการเมืองมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยจะต้องมารับใช้เด็ก yesterday girl เนี่ย ใช่ไหมครับ พวกคุณไม่เคยรู้สึก อับอาย หรือว่ามีความสุข ที่ไปเสนอหน้ายืนเป็นวอลเปเปอร์ ฟังเด็กพูดพร่ำอะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหมฉะนั้นที่กำลังสุมหัวกันทุกวันนี้นะ คุณลองเก็บเอาไปคิดกันแล้วกันนะว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงหรือเปล่า ประเทศไทยนะครับ วันนี้กำลังถูกประเทศเพื่อนบ้านวิ่งแซงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ทั้งที่ในอดีตตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ประเทศไทยคือประเทศที่เจริญที่สุดในอาเซียนนะครับ เราเหนือกว่าทั้ง ญี่ปุ่น เพราะญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกนะครับ ผู้คนอดอยากต้องทำงานหนักใช้หนี้ ค่าปฏิกรณ์สงคราม ฉะนั้นในอาเซียนในเอเชียดีกว่าในเอเชียนะครับ ประเทศไทยนี่อยู่อันดับต้นๆเลยนะครับเจริญรุ่งเรืองที่สุดนะ ไม่ต้องพูดเลยสิงคโปร์นะครับยังเป็นขี้ข้าฝรั่งอยู่เลยในยุคนั้น มาเลก็เช่นเดียวกัน เกาหลีไม่ต้องพูดไต้หวันไม่ต้องพูด ใช่ไหมในขณะญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันสิงคโปร์ ด้อยพัฒนากว่าเราทั้งนั้นเลยนะครับ แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ หลายประเทศเขากลายไปเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกแล้วแต่ประเทศกูยังเป็นประเทศ ด้อยพัฒนาอยู่เลย ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่เลย ใช่ไหมก็แสดงว่าวันนี้เราทำอะไรผิดพลาดใช่ไหมเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมประเทศเรามันนึงถอยหลังลงคลองทุกวันนี้ สิงคโปร์เขาเหนือเราตรงไหนล่ะครับ แค่เกาะร้าง ที่อังกฤษทิ้งไว้ให้ พร้อมสลัม แล้วก็ความวุ่นวาย วันนี้เขายังก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกได้ เป็นประเทศเล็กๆมีประชากร แค่ไม่กี่ล้านคนเท่านั้นเอง แต่ก่อนประชากรเขาแค่หลักแสนเองนะ แต่วันนี้เขากลับเป็นประเทศที่ร่ำรวยกับประเทศที่มีแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาล อุดมไปด้วยทรัพยากรและมีประชากรมากมาย ถ้าใครยังเสือกทะลึ่งเถียงผมไม่ได้ว่าโอ๊ยประเทศเล็กก็บริหารง่ายงั้นมึงไปดูจีนแล้วกันประเทศใหญ่ เห็นไหมครับ อ้าวเห็นไหม จะบอกว่าประเทศเขาเล็กเขาเลยบริหารง่ายก็ดูประเทศจีน จะบอกว่าประเทศจีนมันใหญ่ไง ก็มึงดูสิงคโปร์ประเทศเล็กฉะนั้นวันนี้มันไม่มีข้อแก้ตัว ประเทศเรานี่อุดมสมบูรณ์ อยู่ในชัยภูมิที่ดีมาก ที่สำคัญคือไม่มีภัยธรรมชาติ ฉะนั้นปัญหาวันนี้ก็คือคุณภาพคนไงครับ ประเทศอื่นนี่เขาขาดแคลนแลนแคลน สิ่งที่เขามีเหนือคนอื่นก็คือคุณภาพของคนนะ แล้วอย่างอื่นเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้ญี่ปุ่นนี่นะไม่ว่าชัยภูมิทำเลทรัพยากร ภัยธรรมชาติ ไม่มีอะไรเหนือเราเลยนะครับสิ่งเดียวที่เขาเหนือเราคุณภาพของประชากรญี่ปุ่นครับ ดังนั้นวันนี้ผมนึกบอกแล้วไงว่า ก็คุณดูดิการเลือกผู้นำของพวกคุณเนี่ย ดูที่คุณเลือกนักการเมืองของพวกคุณนี่ จังหวัดคุณน่ะ นักการเมืองบางคนใครก็รู้ทั่วประเทศว่าไอ้นี่ขี้โกง ตระกูลนี้โกงบ้านกินเมืองแต่มันก็เลือกตั้งชนะทุกสมัยเว้ย ประหลาดไหมครับ เห็นไหม ประเทศเรามีทุกอย่างครับขาดอย่างเดียวคือ ประชากรที่มีคุณภาพ เราก็เลยวนเวียนอยู่ที่เดิมนี่นะครับ วันนี้ยิ่งเห็นพวกคุณกำลัง ลุมโทรมประเทศกันแบบนี้ผมก็เลยทนไม่ไหว นะขอเป็นตัวแทนแล้วกันหน่อยเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะครับที่พวกมึงจะเห็นประเทศกูเป็นสนามเด็กเล่นแบบนี้นะ ใช่ไหมพวกมึงทำประเทศจนกูเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยครับ เหนือเขาทุกอย่าง แต่เรากับสู้ใครเขาไม่ได้เลย ประเทศหลายประเทศเพิ่งฟื้นจากสงครามแท้ๆนะ เพิ่งหลุดจากการเป็นอาณานิคมนะ เพิ่งจะมีอิสรภาพเท่านั้นเองนะวันนี้เขากำลังแซงเราไปหมดแล้วนะ ประเทศในอาณานิคมหลายๆประเทศ ถูกกดขี่ข่มเหงรังแก เราไม่เคยถูกใครปกครองไม่เคยถูกใครกดขี่ข่มเหงรังแกนะ มันก็เลยทำให้เราอ่อนแอหรือเปล่าวะ ประเทศอื่นเขาถูกกดขี่ข่มเหงรังแกถูกกอบโกยเขาเลยเกิดสำนึกในความรักและหวงแหนชาติเขา แต่ของเรานะแม่ง ไม่รักชาติไม่ปกป้องชาติและยังเสือกจะขายชาติกันอีก